เธอน่ารักกับเพื่อน ไม้แขวนเสื้อนี่เนี่ย เดี๋ยวดิ เห็นไหม เขาทำให้กลมกลืนกัน ตัวอะไรเอ่ย <laughs> เด็กไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้อ เนี่ย ทำสีชมพู ไม้แขวนเสื้อสีอะไรก็เอาสีนั้น <laughs> มันน่ารักดีเขาชอบอยู่ห้องน้ำ เดี๋ยวนะ น่ารักไหม แอปแอปแอปร้องหน่อยสิลูก ตัวนิดเดียวเองนะคะ นะคะ ตัวเท่านิ้วมือ ตัวเท่าเท่ากับนิ้วมือ แต่ขยายออกมาใหญ่เฉยๆ นี่ไง ทำไมขยายไม่ได้ <laughs> แค่นี้ก็มีความสุข ดูสิ ดูดูดู ดูสิ ขาสี่ขาจับ น่ารักเนาะ ดูเขาเกาะไม้แขวนเสื้อ จับหน่อยสิ จับหน่อยสิ จับหน่อย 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 <laughs> จับหน่อย จับหน่อย กะกะเกะเกะเกะ น่ารักดี โอเค แค่นี้ละค่ะ เป็นทุกคนกันละ